มาครับมิรักแฟนเพจ ลุงรักหัวหอม ผมจะมาซ่ามะเขือพอครับผม <laughs> นี่ไอ้ ข้าวไผ่แล้วครับนี่พริกที่ตำ พริกคั่วแล้วครับ ไอ้คั่วกับกระทะจีก็ได้นะครับ กับกระเทียมครับผมอันนี้น้ำปูเท่านั้น หนังน้ำผมต้มแล้วครับ อันนี้น้ำต้มกะปิครับผม ซาจีนมาแล้วครับเดี๋ยวซามะเขือผม นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับโมะเข้าไป น้ำ ลองแรงกันนะครับ ตรงนี้อย่างนั้นครับใส่กระปุกชูรสไปแล้วครับ ก็ ไอ้ น้ำกะปิครับ น้ำปูนี่ก็เก็มไปแล้วนะครับเนี่ยใส่เกลือเข้าไปแล้วครับ น้ำปูครับ แควดเข้าไปแล้วแควดเข้าไปเลย คราวนี้แก้วนะครับ เดี๋ยวเขามาโซะน้ำนี่เขาเนาะ น้ำปูมันละลายครับ นักน้อยชอบ ชอบนักสอบน้อยก็ตามสบายนะครับเนาะน้ำปูนะครับบางคนก็มาใส่ผมไปนะครับ <laughs> มีอย่างนะครับแซ่บเขือแจ้นะครับง่ายๆครับผมมันยากตอนซอยเขือแจ้ได้ <laughs> นะครับ ไอ้หนังเดียวต้มแล้วครับซอยแล้วต้มดับใส่เลยครับอืม แล้วนี่ก็เอาน้ำเข้าใส่ครับ น้ำกะปิครับ ใส่เข้าไปหน่อยพอครับเราจะกินแบบคลุกคลิกครับคลุกคลิก ซาแบบคลุกคลิกครับผม ครับ ผักไผ่ที่เราซอยใส่ได้แล้วนะครับเนอะ กว่าจะซ่า ถ้วยเดียวนะครับเราได้ถ้วยสามเลยถ้วยสามน้อยเล่นๆเดี๋ยวผมจิ้มพอแล้วนะ อืม จับเกลือไปด้วยครับ กี่ข้าวน้ำ น้ำพอแรงนะครับผมมา ซาเบื่อแจ้ยอกครับยอก <laughs>